สวัสดีครับ ก็อยู่กับผม Plern Zone นะครับ อยู่กันในเกม Poke Saga นะครับสำหรับเกมนี้ป้ายดีใหม่เซิร์ฟ789นะครับ ก่อนจะเริ่มก็ฝากกดไลค์กดติดตามช่องนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปไปต่อไปด้วยกันครับ แล้วก็สำหรับใครที่ตามเกมได้ผ่านส่วนของเพลิเปอร์สก้านะครับลิงก์อยู่ใต้คลิปท้ายคลิปแล้วก็หน้าช่องนะฮะ แล้วก็สำหรับท่านใดที่อยากจะสนับสนุนช่องสามารถกดสมัครสมาชิกเข้ามาได้เลยที่หน้าช่องนะครับ ช่องทางการกด Super Thanks ขอบคุณใต้คลิปต่างๆก็สามารถกดเช่นกันนะครับจัดไปนะครับผม ก็วันนี้นะครับจะดันพลังให้ได้สัก6 ล้าน 1แล้วกัน <laughs> ไม่รู้จะไหวไหมเดี๋ยวไปดูกันเลยครับ ก็เปิดกันที่ข้ามเซิร์ฟกันเนาะ ในส่วนของยูนงยูเนียอะไรเดี๋ยวค่อยว่ากันนะ เอาข้ามเซิร์ฟก่อน ข้ามเซิร์ฟก็ลงเป็นขาประจำกันแล้วตอนนี้ รู้เวลากันแล้วบางคนผมก็เจอน้องๆหลายคนอยู่นะวันนี้ สู้ไปนะครับ เดี๋ยวนี้ก็ ว่าจะ อัดภาพลงวุ่นวายมาให้ดูกันด้วยนะ แต่ว่าอาจจะดูท้ายๆ ไม่ได้อัดตั้งแต่ช่วงแรก 30 นาทีนะ ไปครับ ไปจัดไป เฮ้ย โดนไปดีครับ แรงแรงไม่เหี้ย ทีนึง happy ending ครับ ปุ้ม โอเค ก็เล่นให้ครบทุกด่านนะ ผมเล่นให้ดูตัวอย่างเฉยๆครับนะครับ ตรงนี้ ตอนนี้ก็ ลุยบูมาแล้ว 38 รอบนะ ตอนนี้เหลือเวลาประมาณไม่ถึง 5 นาทีนะครับ ตอนนี้ผมยังอยู่ที่ 8 อยู่นะ คือผมก็เล่นวุ่นวายแบบเต็มเวลามาหลายวันติดแล้วนะครับ เป็นเกือบเดือนแล้วล่ะนะ ปกติผมจะเล่นแค่แป๊บเดียวนี้ลองเล่นเต็มเวลาดูก็โอเคนะครับ ติด top 10 นี่ถือว่าเป็นอันดับที่ดีสุดของผมแล้วนะ <laughs> ผมไม่ค่อยได้ติด top 10 เท่าไหร่ แต่ก็จะอยู่ประมาณอันดับ 12 13 อ้าวตกอยู่ที่ 9 แล้วเหรอ <laughs> ชมแป๊บเดียวเอง เดี๋ยววันนี้จะเก็บเพชรได้สัก 4,000 ด้วยนะเนี่ย จะไหวไหม ไปสู้ไป จริงผมก็คิวมาหลายตัวแล้วนะฮะ ได้มา 200 เกือบ 300 แล้ว ปกติผมจะได้จากเพชรเนี่ย จากกิจกรรมนี้ก็วันละ 300 เพชรนะขั้นต่ำ นี่ก็เกือบจะ 300 ละ เดี๋ยว ชนะอีกเกมหนึ่งก็ได้เนาะ พูดถึงนะ ปิดท้ายให้ได้สักเกมหนึ่งเนี่ยกำลังดีนะครับ โปเกมอนที่ผมใช้เล่นก็จะมีแค่นั้นแหละนะครับ มียูโนวา มี ลูเกีย แล้วก็มีทัฟฟินี่ครับ อ่ะอยู่ที่7นะตอนนี้นะครับลุ้นกันไปนะตอนนี้ wave ที่40แล้วนะฮะ มาอย่าลุยกันนะครับ1แล้ว ชนะอีกสักเกมหนึ่งไปเหลือนาที50วิเอง น่าจะได้รอบเดียวไหมเหมือนจะรอบสุดท้ายเนาะหรือจะอีกรอบหนึ่ง โอ้รอบนี้สู้กับเรคอซ่าผมว่าไม่ชนะหรอกยาก เรคอซ่านี่ bot เก่งโคตรนะฮะ แล้วยิ่งเป็น wave ท้ายด้วยโอเคเข้าใจอยู่เอา damage ก่อนละกันนะครับเอาอันดับดิ หล่นแล้วมั้งเนี่ยเอาที่8อีกแล้วนะฮะ สุดท้ายแล้วนี่ มาครับ ทันอยู่เนาะ11 19เหลือเวลาอีกประมาณ50วิ กับเวลาที่รอประมาณ10ไม่ถึง10ละ อ่ะชนะสักเกมนึงว่ามาคือถ้าชนะเกมนี้ก็ ล่วงที่9แล้วอาจจะการันตีที่9ที่8ประมาณนี้แหละนะครับก็มีลุ้นได้เพชรนะครับสู้กับไซครอมด้วย แพ้ทางเราด้วยเนาะพูดถึงอะ ลองดู ปึ๊บ โอ้แพ้เหมือนเดิมครับ อ่ะก็ประมาณนี้นะครับถือใช้ได้หมดเวลาพอดีนะครับ เฮ้ย จบที่9หลุดที่9ป่ะเนี่ย น่าจะไม่หลุดนะ น่าจะได้ที่9ไปแหละนะครับประมาณนี้เนาะ โอเคนะครับก็รับของกัน 4,400 จะพอวะ 4,400 คือผมก็ไม่ชัวร์เหมือนกันนะว่าจะพอหรือเปล่า ก็นะตอนที่ผมอัดคลิปเนี่ย นะครับ ป้ายมันก็คือเหลือประมาณชั่วโมงกว่าเนาะ ลองเสี่ยงกดดูไหมล่ะเนาะ 4,400 อีก20เลเวล กับ 4,400 พูดถึงแล้วเนี่ยหลังจากเลเวล80มันก็จะมีก้อนเพชรอีกก้อนหนึ่งป่ะ เนี่ย200เฮ้ย500โอเคมั้งอ่ะผม เสี่ยงกดเลยแล้วกันเนาะ นี่ 3,900 ก็เต็มแล้วนี่อ๋อโอเคจบเลย เนี่ยเลเวล100พอดี โอเคครับ เดือนนี้ก็เป็นอีกเดือนหนึ่งที่ผมครบเลเวล100เนาะ ผมก็ทำอย่างนี้มาทุกเดือนนะครับแบบว่า ก็ผมไม่ได้สุ่มกาชามาหลายเดือนมากผมสุ่มกาชาแค่เดือนแรกเดือนเดียวนะใครย้อนไปดูคลิปได้ แล้วก็ระยะเวลา7เดือนที่ผ่านมาผมก็กดป้ายอย่างเดียวเลยอ่ะได้หนังสือมาอีก150เนาะ โอเคตรงนี้ก็ไม่ได้เติม pass ครับก็เล่นถ่ายฟรีเนาะ สำหรับตรงนี้ วันชัยเพชรนี่ 4,000 นี่ก็ได้กล่องประดับด้วยนะครับกล่องที่เหลือผมไม่ได้สนใจนะครับ ก็ เนี่ยหนังสือขึ้นมาเห็นปะเพิ่มมาอีก100กว่า แต่ว่าผมอ่ะ จะใช้เขาเรียกว่า จะใช้ <laughs> พูดว่าอะไรวะ จะใช้หนังสือกับของนะครับไอเทมเนาะที่มันอยู่ในปาฏิหาริย์นะครับ เนาะนะคลิปวันนี้เนี่ยก็คือผมมากด part วันสุดท้ายนะครับ โอเคเนาะประมาณนี้ไม่น่ามีอะไรมากนะครับ เดี๋ยวค่อยว่ากันนะ ก็ถือว่าวันนี้กดพาร์ทเนาะ จบไป1ภารกิจนะครับ บอสโลกอะไรก็ตีปกตินะครับวุ่นวายก็ตีปกติ ทีมกัมเซิร์ฟก็ตีไปปกตินะ ช่วงกลางวัน ก็ตีแค่นั้นพอนะครับ ไม่ได้ตีอะไรมากนะ ก็แค่พอผ่านเฉยๆนะครับ เดี๋ยวขอแถมตรงนี้นะครับ โอเค ตรงนี้เนี่ยก็ไม่ถึงหรอก ก็ช่างมันไม่ต้องไปสนใจ คิดว่าน่าขนส่งทันอยู่นะครับ ยังพอได้อยู่บ้างนะครับ ถือว่าวันนี้เป็นคลิปเปิด part วันสุดท้ายแล้วกันนะฮะ เนี่ย ผมก็เปิด part อย่างเงี้ยทุกเดือนนะ <laughs> เราไม่สุ่ม ผมไม่สุ่มแล้วนะ part ผมไม่สุ่มกาชามาตั้งประมาณ 5-6 เดือนได้นะครับ 5-6 เดือนนี้ก็ ถ้าคิดเป็นหนังสือก็ได้เป็นพันแล้วอะที่ผมเล่นอะ ก็ถือว่า คุ้มอยู่ แล้วก็ เศษชุดแฟร์ผมก็ เอาไปแลกหนังสือได้หมดละ ได้มา320มั้ง เสร็จละ160ถ้าจะไม่ผิดนะตอนนั้นอะที่แลกกิจกรรม 2-3 เดือนก่อนแล้วนานละ ก็ได้มาอีกพอมันรวมแล้วก็ได้เยอะอยู่นะพูดถึง แต่มันก็แลกกับการที่อ้าว คือผมอะได้เขาเรียกอะไรนะ ได้โปเกมอนครบทีมแล้วไง ผมก็ไม่รู้จะสุ่มกาชาไปทำไมถูกปะ ผมมัน full fairy ผมมันครบ fairy แล้วประเด็นใช่ปะ ก็คิดอยู่ว่าจะมาสุ่มเพื่ออะไรนะใช่ไหม เราก็ใช้ทีมนี่แหละ คือทีมผสมผมก็มียูโนวากับลูเกียแล้วใช่ไหมครับเลจิไออย่างเงี้ยนะครับ ส่วนทีม fairy ก็มีอยู่แล้วเนาะ โอเค ก็ตามนี่แหละคร่าวๆนะครับ ตึงๆเรียบร้อย เข้าไปในฟาร์มรอบหนึ่งนะฮะ ก็นะครับ อย่ามัวแต่สุ่มกาชานะ ผมบอกก่อนนะฮะ กิจกรรมรอบนี้นะครับ ที่มันให้ แลกไอเทมแบบ2เด้งอ่ะ คูณ2อ่ะ ใครไม่มีหนังสือคือ หนังสือไว้แลก ยูโนวาก็ส่วนหนึ่งนะ เพราะว่ายูโนวามาสัปดาห์สุดท้ายแล้วเหลือแค่นั่นแหละเหลือวันเดียวเนาะ แล้วก็ส่วนไอเทมอื่นๆนะที่มันอยู่ในกิจปฏิหารนะครับ ผมบอกกันเลยว่าผมรีวิวไปแล้วนะ ไอ้พวก2เด้งเนี่ยคูณ2เนี่ยโอ้โหโคตรคุ้มเลยยิ่งดิสกิลเนี่ยโลมาตะอะไรพวกนี้นะครับเนี่ยเพิ่มโกรธเนี่ย ไอ้ทางบนก็ได้เป็น6ชิ้นใช่ไหมทางล่าง6ชิ้น เราเสียหนังสือแค่120เองนะครับ คุณได้ ดิสโกดถึง6ชิ้นนะครับ แล้วเป็นดิสโกดที่หายากด้วยนะ ผมบอกกันเลยว่าอันเนี้ยหายากโคตรเลยนะครับเกิด ถ้าไม่แลกนี่คือพลาดเลยนะครับ ไหนจะเป็น พวก ไบแม็กซ์นะครับโคตรคุ้มเลยไบแม็กซ์เนี่ยดีทีดีทำลาย skill อีกนะครับโคตรคุ้มเลยนะฮะถ้าไม่เอาโปเกมอนแล้วอ่ะหมายถึงอ่ะถ้าเรามียูโนวาแลกยูโนวาเรียบร้อยแล้วเพิ่นว่ากดพาร์ทเหมือนผมเนี่ยเราได้หนังสือมาเกินใช่ไหมเหลือส่งเหลือเศษเล็กน้อยเนี่ยก็เอามาเจียลงกิจกรรมหน่อยนะครับโหนานๆมันมาที ถ้าไม่แลกไว้เนี่ยคือแบบค่อนข้างพลาดนะพูดถึง โอเคเนาะตามนี้แหละนะฮะ ผมก็จะต่อด้วย จริงๆมันมีกิจไอ้นั่นด้วยนะครับ ตอนแรกเนี่ยผมคิดว่าถ้าเกิดว่าผมกดพาร์ทไม่ได้แล้วผมขาดเพชรนะผมจะ <laughs> ไปเล่นด่านสำรวจหาเพชรหน่อยพอดีว่ามันได้ครบพอดีก็เลย รอดตัวไปเนาะพูดถึง อ่ะโอเคตามนั้นแหละ กดฟรีไปก่อนลูกพี่ ปึ้งเรียบร้อยนะครับ ตุ้ม อ้าว <laughs> โอเคครับ อ่ะโอเคแจ่ม โปเกมอนไม่สนแล้วนะครับ แค่นี้ก็ เต็มที่แล้วนะฮะนี่ครับ ช่วงหลังก็ลงวุ่นวายแบบหนักๆเลยนะครับก็ได้เศษโปเกมอนมาเพียบเลย ก็ได้หลายตัวอยู่นะฮะ ส่วนใต้ดินก็ไม่ต้องรีบต้องร้อนนะครับ ช่างมัน <laughs> ตรงนี้เหลืออะไรกะก็ไม่มีนี่ใช่ปะ ถุงรางวัลก็จะเป็นพวกนี่ครับคุณสมบัติที่2นะ ถ้าขาดก็ไปแลกได้เลย ฟื้นฟูทรัพยากรนี่ก็มีสต็อกไว้400นะครับ อ่ะก็ลงตรงนี้ไปนะครับ อันนี้ยังลงไม่ครบนะครับยังผ่านไม่หมดนะเดี๋ยวค่อยว่ากัน เดี๋ยวต้องมีนัดล้างตาแน่นอนนะครับสำหรับด่านสำรวจ ไอ้แคนมิวทูเนี่ย ผมก็จะมาล้างแคนมิวทูเหมือนกัน <laughs> อ่ะโอเค ก็ไม่รู้ว่าเดือนนี้ได้หนังสือมาอีก240อ่ะเนาะ เดือนละ240นะครับสายฟรีไม่เติมนะครับ ไม่เติมพาร์ทนะครับไม่กดพาร์ทแรงสิ้นนะครับ ก็ค่อยๆเก็บมา24 24 24 7เดือนก็พัน 7 2 14อู้7เดือนก็เกือบ 1,500 แล้ว สบายๆแต่บอกสายฟรีเล่นไม่ได้ครับไม่จริงนะ เราเขาเรียกว่าอะไรนะเราทำให้ดูกันแล้วนะฮะ คือผมทำให้ทุกคนดูแล้วนะครับว่า มันทำได้นะ อย่าสบประมาทสายฟรีนะครับ ถึงจะค่อยๆเติบโตแต่ก็เติบโตได้ครับ เดี๋ยวผมจะเล่นแตะ10ล้านให้ดูนะ ถ้ายังมีคนดูก็กด1นะครับ กด10มาก็ได้ กด10มาให้ผมก็ได้ ถ้าใครอยากจะดู ID นี้ถึง10ล้านก็กด10มานะครับ EP เท่าไหร่ไม่รู้นะครับแต่ว่าจะสอยให้ได้10ล้านอยู่ ก็กด10ให้ กด10หรือว่าคอมเมนต์ให้กำลังใจกันได้ครับ ก็ผมจะจริงๆทุก ID ที่ผมเล่นนะผมก็ตั้งใจจะเล่นให้ได้10 ล้านนั่นแหละ ตอนนี้ยังไม่มียังไม่ได้คือมีแผนจะทำ ID ใหม่อยู่แต่ว่า กิจกรรมฤดูร้อนมันยังไม่มาเนาะผมก็ ไม่รู้จะสร้างไว้ทำอะไรก่อนนะไว้ก่อนก็ได้เดี๋ยวค่อยมันมาแล้วค่อยว่ากันนะครับ ปีนี้ไม่รู้จะมาเปล่านะฤดูร้อน จะเข้าเดือน8แล้วแต่ว่าฤดูร้อนไม่มาเลย ครั้งแรกที่มันมาเนี่ยเดือน7นะครับประมาณกลางเดือน7ส่วนปีที่แล้วมากลางเดือน6เนาะผมจำได้เลยปีนี้จะสิ้นเดือน7แล้วไม่โผล่ก็คิดว่าไม่น่าจะมีแล้ว มีน้องๆถามมาเยอะเหมือนกันว่าไอ้กิจฤดูร้อนมันจะมาไหมมาวันไหนผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะผมไม่ใช่แอดมินนะ ผมก็เป็นคนเล่นเกมเหมือนน้องๆนี่แหละนะครับ แค่ ทำคลิปแนะนำเฉยๆไม่มีอะไรนะฮะเล่นเหมือนกันนะครับก็ติดตามหน้าเพจเกมเขาเหมือนกันแหละ นะครับ บางครั้งผมก็สงสัยผมก็ถาม inbox ถามเข้าไปแต่เขาไม่ตอบครับผมก็ ไปอะตามเลยตามน้ำไป อ่ะโอเค ไม่เป็นไรเล่นไปก่อนแล้วก็ไอ้เรื่องที่บัตรฟักไข่ทำไมรับไม่ได้เซิร์ฟใหม่รับไม่ได้ก็คือหลังๆอ่ะก็คือ 5-6 วันครับเซิร์ฟใหม่เขาไม่ได้แจกวันแรกเหมือนแต่ก่อนละ คนที่เล่นก่อนหน้านี้ก็คืออย่างผมเริ่มตอนที่ผมเล่น789ผมก็ login รับบัตรตั้งแต่วันแรกได้เลยนะครับแต่ว่ารู้สึกว่าหลังๆเนี่ย gen หลังๆเนี่ยเซิร์ฟใหม่ๆก็3 วัน 4 วัน 5 วันไปเรื่อยครับ ก็เล่นต้องเล่นเองไปก่อนอ่ะใครที่เล่นสายฟรีก็อาทิตย์หนึ่งอ่ะ พอได้บัตรมาก็ค่อยมานั่งฟอร์มทีมกันใหม่ว่าจะได้ตัวอะไรเล่นทีมอะไร ก็ประคองทีมไปก่อนนะครับประคองทีมไปก่อน ดีมากครับ ดี สายด่วนสายด่วน เนี่ยไล่ลงให้หมด จริงๆคลิปนี้ก็ไม่ได้มีอะไรมากนะครับ เดี๋ยวขอดันพลังหน่อยละกันวันสองวันนี้ ไปเล่นโหมดนู้นโหมดนี้ไปพลังไม่ขึ้นเลยนะครับยังไม่6 ล้าน 1เลย วันนี้น่าจะซัดให้ได้สัก6 ล้าน 1นะครับเป็นกำลังใจให้ผมด้วยแล้วกัน ผมก็ค่อยๆเล่นช่วง อาทิตย์ที่ผ่านมานี่7 วันเลยนะพลังนี่แทบจะไม่กระดิกเลยนะครับ เพราะว่าไม่ได้แบบเล่นฟาร์มของโอเค ก็ผมก็จะลง อันนี้ไปสักทีนึงแล้วกัน ลองดูครับไม่ใช่ปัญหาหรอก ค่อยๆเล่นไป วันนี้ก็หนังสือครบแล้วเดี๋ยวผมจะเอาเศษของหนังสือเนี่ยจริงๆเนี่ย ผมว่าผม จะเก็บหนังสือ ไว้ทำแต่ใจนึงเนี่ยผมก็นะครับ อยากจะเอามาแลกนะครับพวกดิสนะฮะที่เป็นดิสแบบระดับเทพอะ เพราะมันหายากครับถ้าเกิดผมเอาดิสมาใส่กับโปเกมอนผมว่าพลังมันจะขึ้นดีกว่านะ แล้ววันนี้ถ้าเป็น6 ล้าน 1ก็ไม่ยาก แต่ใจนึงผมก็อยากจะเก็บหนังสือนะครับเอาไว้ทำ คือถ้าเกิดผมทำตอนนี้ผมจะได้ทาปูฟินี่นะครับ master เนาะ แต่ถ้าผมเก็บไว้นะ แต่ถ้าเกิดผมไม่เก็บแล้วผมขอใช้แลกกิจกรรมบริหาร ผมอาจจะเหลือให้สัก500เพื่อทำเซนอาร์ตไปก่อนก็ได้นะครับ เพราะเดียนซี่ผมเป็นมาร์ทไง ผมว่าอย่างนี้ก็ได้นะ พูดถึง ผมว่าคนละครึ่งทางแล้วกันทำฟินี่ไว้ก่อนเนาะ อ่ะโอเค เดี๋ยว หมดนี้ก็ไปลุยตรงอื่นกันต่อแล้วกัน อ่ะโอเค เดี๋ยวเก็บเบิ้ลของอัพพลังก่อนเนี่ย อ่ะรับของนะครับ160แล้ว ก็เล่นไปเกือบหมดเนี่ยทำไปเล่นไปนะฮะ ก็เหลือแค่บางส่วนที่ยังไม่ได้ลงเท่านั้นเอง ก็อย่าอัพพลังกันเลยไหม เอาครับของเรียบร้อยนะครับ เศษชิป ก็ตามนี้แหละนะฮะ ก็ได้เศษมาพอสมควรอยู่นะครับ ก็อย่าย่อยของในกระเป๋านิดนึงนะครับ รู้สึกว่าด่าน master จะ ได้ item คูณ2เนาะ เดี๋ยวเอาพลังกายไปใช้กันหน่อยหนึ่ง จะมีสีสันนิดนึงครับ อ่ะ กดไปเลยครับ โอ้ เกือบพันอ่ะ ไอ้สมัยเกือบพันนะครับ โอ้ รองเท้าได้แต่สีเขียว อ่ะ กล่องประดับ50กว่ากล่องฮะ โอเค กดไปเลย โอเค เต็มนะ เหลืออะไรบ้างเนี่ย นิดหน่อยครับ มา ริบบิ้นลุ้นมา ไม่ออกครับ โอเค สเปกตรัม อ่ะ คร่าวๆตรงนี้นะ อัพอะไรได้บ้างอ่ะ ประเด็น ดูเลย หมดแค่นั้นเอง อัพได้1 อันหมดแล้วนะครับ อยู่ย่อยอย่างนี้มันนะ โอ้ 30,000 กว่าแล้วนะครับ ต้องมาขึ้นแล้วล่ะ โอ้โห ไม่ถึงนะฮะ ขายประมาณ อ่ะ ผมเบิ้ลเลยครับ โอเค ฝังคอ skill ได้ครับ เฮ้ย อะไรวะเนี่ย นี่ได้อยู่ ก็พอนี้ประมาณนี้แหละครับ ผมไม่ได้อัพหลายวันนะครับ ที่ผมบอกอะพอทำภารกิจผมก็เด้งออกเลย วันนี้ก็น่าจะได้6 ล้าน 1อ่ะ ผมว่าถึงนะ เอาดีๆผมว่าผมถึงอยู่นะ นี่ไง6 ล้าน 1นะเห็นปะ ตามเป้าเลยนะครับ คือตามที่เราวางไว้เป๊ะเลยนะฮะ ทำเป็นเล่นไปนะ สร้อยข้อมือผมก็ว่าน่าจะได้บ้างนะ แต่ว่า อ๋อ นี่ไงไม่ได้ โอ้โห ผมไม่ได้ลงยิมนี้ไว้เนี่ย โอ้โห เป็นความพลาดเลยนะ <laughs> อ่ะ โอเค ไม่เป็นไร ผมว่าผมลงครบแล้วนะฮะ ผมขาดไปยิมหนึ่งใช่ไหมเนี่ย ว้าว ตอนเลยกดเลื่อนเลื่อนดูมันข้ามไปแน่เลย โอ้โห ตรงนี้มันได้ย่อยได้เยอะกว่านี้ เอาอะไรช่างมัน เอาแค่นี้ก็ได้ ไม่เป็นไรครับ แบ่งๆกันไป แค่นี้ก็โอเคแล้วนะ พูดถึงนะ เฮ้ย วันนี้ก็เปิดตัว โอเค อุ้ย 180 กว่า กดมีอุกกาบาตด้วยนะครับ <laughs> มีอุกกาบาตให้กดด้วย แต่ว่าผมไม่กดแล้วกัน ยังขี้เกียจเสี่ยงตอนนี้ เส้นทางเทรนเนอร์นะฮะ เหรียญฝึกเหรอ ก็แค่170เองนะ พูดถึงนะ อันนี้ก็ปึ้ง 17นะ ไม่อยากจะกดเลย กดแล้วแม่ง เน่าจัดนะฮะ อ่ะ โอเค คร่าวๆก่อนแล้วกัน ดาวพัฒนาครับ ไม่ได้ขอหลายวัน ไม่ออกเลยครับ บอกแค่นี้แหละ เกลือ เกลือจัดบอกเลยนะ อ่ะ โอเค ความเกลือ อยู่ที่เรา <laughs> ใช่ไหม ความเกลืออยู่ที่เรา ก็หมดแล้วจริงๆนะพูดถึงนะ โรตอมก็ไม่มีอะไรนะฮะ สำหรับโรตอมของผมก็ แค่ผสมพอไหม ไม่เพียงพอครับ แล้วก็เทคโนโลยีทีม 4 อัน อัพอะไร อัพได้เนาะ นี่ โอเคอยู่ เฮ้ย ทำไปเล่นไปวันนี้ได้มา 4-5 หมื่นเลยนะ ทำไปเล่นนะ ทำไปเล่นไปนะครับ ได้เยอะเลยนะ บอกแค่นี้เลย ป๊าบ อย่างเยอะเลยครับ ตรงนี้ ปิ้นนะ กดเข้าไป กดเข้าไป ปีนี้กดเข้าไป ติดกระจาย เอ้า รีชาร์จเต็มแล้วเหรอ อ๋อ เต็มแล้วจริงๆด้วย ไม่ได้มอง <laughs> โอเค skill ลึกลับนี่อยากจะกดมากเลย โอ้โห นิดเดียวเท่านั้นนะ อ้าว นี่ไง ยีน ปัง โอเค โดโซ โดโซ อันนี้อะไรวะ ย่อยก่อน ก็ได้เยอะอยู่อะ นี่ มาเลย เอา เดี๋ยวก่อน อ้าว ได้บวก6ด้วยครับ มีบวก6ที่เป็นสีฟ้าไหม หาก่อนนะ ผมเนี่ย อ๋อ เป็นบวก7ผมว่าผมใส่อยู่ป่าวะ เขียว เขียว แดง หมดแล้วมั้ง อ๋อ บวก6นี่ไง ถอดแป๊บ อ่ะ คร่าวๆเนาะ ก็ไม่น่ามีอะไรนะครับตรงนี้ นี่ โอ้ เดี๋ยวก่อนนะ ตอนเปิดคลิปเนี่ยแค่ 60,000 6 ล้าน 6,800,000 6,800,000 ขึ้นมา 60,000 นะฮะวันนี้ โอ้โห ขึ้นมา 60,000 เลยวะ เอาอีกที เฮ้ย คุ้มอยู่นะ ขึ้นมา 60,000 นี่ถือว่าแจ่มเลยล่ะนะครับผม ตรงนี้ วีแค่นี้ก็โอเคนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเรามาฟาร์มหาเขาเรียกนะ ทำคุณสมบัติที่2ดีกว่านะ นี่ไง โอ้โห ตัวนี้แม่งไม่ค่อย drop เลย อ่ะ คูณ2ไปก่อนแล้วกัน เอา มีไอ้นั่นเขาเรียกว่าอะไรนะ ลากล่านะครับ เด้งมา อ่ะ มา ไม่เป็นไร ดีมากครับ แจ่มเลย แจ่มว้าว อ้าว หายไปเลยครับ <laughs> ไปนี่ต่อนะครับ โห ไม่ค่อยออกเลย อ่ะ ออกเรซินบ้างนะครับ ไปลุยกันพลังกายใช้หมดนะฮะ แจ่ม โอ้ อะไรวะเนี่ย อะไรวะ <laughs> โอ้ ได้อยู่ นึกว่าไม่ได้ซะแล้วนะ มา2อัน เอ้ย มาแต่ดาว โอเค เตะ3โอ้ ผมผ่านไปแค่ไม่กี่ด่านนึกว่า ก็ไม่แปลกที่มันจะไม่มีอะไรให้ โอ้ย ขาดตั้งเยอะอะ คือเยอะมาก ขาดอันแรกอะ อันแรกแม่งก็ใช้ซะเยอะเลย แล้วก็ออกน้อย ออก คืออะไรวะ drop ไม่ค่อยเยอะนะครับ ไม่หมดแล้วนะ ไม่มีแล้วนะ ที่เหลือก็ตามใครตามมันนะฮะ <laughs> โอเค ก็ไม่น่ามีอะไรนะครับตรงนี้ อ่ะ โก เรียกว่าโกโก้ไป ก็คุณสมบัติก็ยังไม่เกิดนะครับ รอไปก่อน ก็ซื้อบัตร EXP บูไปต่อแล้วกัน จัดไป ใช้หมดแล้วครับพลังอ่ะ เก็บไว้ทำไม ใช้ให้หมดเลย อ่ะ โอเค ได้บัตรได้อะไรมานะครับ เรียบร้อยฟีนี่ผมบวก28เข้าพลังก็ขึ้นอีกเด้ <laughs> ขึ้นไปเรื่อยแล้วตอนนี้ โอ้โห เฮ้ยเดี๋ยวก่อน <laughs> ได้มา 80,000 นะฮะโอ้โห วันนี้ก็แค่กดพาร์ทเองนะแต่ว่าอาจจะเป็นเพราะผมเก็บของไว้เยอะหรือเปล่า ดินี่ยังไม่ได้รวมประดับที่ผมจะกดด้วยนะฮะ ประดับก็ยังไม่ได้กดด้วยนะฮะ โอ้โหได้มา 80,000 นะค่อนข้างเยอะเลยนะครับผมบอกก่อนเลยว่า เยอะมากนะครับ รับไปก่อนครับใครรับมารับหมดอะ จะกำอะไรเนี่ยท้าทายยิมเหรอ โอ้โห ที่เหลือนี่ไม่รู้จะกดอะไรแล้วอ่ะมันเต็มแม็กให้หมดแล้ว นะดูดิ มันไปเกือบหมดนะฮะ ก็ไม่น่ามีอะไรนะครับ เอาหมดแล้วนี่หว่าต้องรอเนาะอ่ะป่าไม้เขียวชอุ่มครับผม อ่ะโอ้นี้ขึ้นมาร่วมแสนเลยนะ นี่ไม่ได้ไปอัพอย่างอื่นเลยนะ ก็ถือว่าพลังขึ้นมาอยู่นะครับจะ6,200,000แล้วผมเล่นไป <laughs> ขึ้นทีขึ้นเยอะเลย ก่อนเล่นนี่6,080,000 ขึ้นมาถึง 80,000 เลยด้วยกันนะขึ้นมาเยอะอยู่นะครับ ก็คร่าวๆแหละนะฮะวันนี้ก็ไม่มีละมากนะครับ เขารวมไปก่อนเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยมา แลกของแลกอะไรทีแล้วกันนะ นี่ก็มากดพาร์ทสุดท้ายกันผมว่า คืออะไรก็ได้อะเพชรต้องเหลือ 20,000 ต้องมีเพชร 20,000 ต่อเดือนอะเพื่อหนังสือแค่200กว่า240จริงของผมก็ถือว่ามีความหมายนะฮะ เพราะว่าผมเป็นสายฟรีนะครับแค่200ก็ถือว่าโอเคแล้ว ผมจะเก็บ3เดือนเพื่อเอามาแลกเทพหรือเอามาทำสติกเกอร์ผมก็ทนได้นะ ก็ รอบใน6เดือนที่ผ่านมาผมก็ใช้หนังสือไปนิดหน่อยนะครับไม่ได้เยอะมาก โอ้ย ไม่น่ารอดนะ อ่ะอะไรผมยอมได้นะนิดๆหน่อยๆจริงเล่นต่อก็ได้ จัดไปเลยรออะไรครับ ที่เหลือก็ไม่มีอะไรนะครับ ค่อยว่ากันทำเทอมกองทัพปีศาจท้องก็ไม่ค่อยจะมีด้วย ก็คร่าวๆนะครับตัวนี้โอ้โหพลังขึ้น พรวดพราดจริงๆนะ มีอะไรอัพได้กะอาปิคอนเหรอ คิดว่าอาปิคอนได้อัพไหม อาปิคอนก็น่าจะอัพได้มั้ง อัพอาปิคอนนี้ก็แรงไปเลยนะพูดถึงนะ speed นะวะเนี่ย โอเค เถื่อนดีเว้ย <laughs> โหดแท้หนอสำหรับทาปูฟินี่เรา นี่เหลือแค่ปรับนิสัยนะ นี่ perfect เลยนะ เนี่ยดิสกงดิส skill นี่ผมก็กดได้เลยนะ ถ้ากดไปนี่ก็แจ่มเลยนะ ผมบอกแค่นี้เลย พูดถึงนะ จริงๆ กดเอาไปนี่แจ่มเลยนะ อ๋อ ไม่มีโล่มาตะนี่ ฟินี่ผมใช่ไหม เอ้า ไม่มีก็จัดให้เขาหน่อยดิ อุ้ย พอได้อยู่นะ แล้วเราก็เอาปลดล็อก speed ออก เอามาตะใส่เข้าไป มีอะไรที่ยังไม่ได้ใส่ เลือดอะ สังเคราะห์แสงเหรอ โห นี่สำคัญมากนะ สังเคราะห์แสงเนี่ย โอเค แลกกับ speed ไป เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนึง เดี๋ยวผมไปหา speed มาได้อยู่ อ่ะ ผมกดดิส skill มานะครับ ให้ทับฟินี่ขึ้นมา2,200,000นะครับ ดูดิ ก็เนี่ยกดติดเพิ่มเข้ามาเป็นสีทองเกือบหมด นะครับ ก็มีโลมาตะแล้วเนาะ พูดถึง นี่ยังไม่มีโลมาตะเนี่ย เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งอ่ะ ก็เปิดได้บางส่วนนะครับตรงนี้ อ่ะ ก็วันนี้นะครับ ก็ถือว่า complete นะครับ ก็เกือบ6,200,000นะ <laughs> จาก6,800,000นะฮะ ก็ขึ้นมาประมาณ 120,000นะครับ วันนี้ได้มา 120,000เลยนะ โอ้โห อ่ะ โอเค ก็ประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะฮะ สำหรับคลิปในวันนี้ครับ ก็ถ้าชอบคลิปนี้รบกวนฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง Plern Zone นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกระดิ่งไปแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆเพื่อใหม่คลิปหน้านะครับผม See you again สวัสดีครับ